ครับช่วงที่ 2 ของ Ebiz Insight วันนี้นะครับเราจะเข้าไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศ รองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์วันนี้จะชวนคุยเรื่องของปัญหายุโรปนะครับซึ่งล่าสุดนี้เองนะครับก็มีการออกแถลงการของ ECB ที่บอกว่า ยุโรปเองกำลังพิจารณาทางเลือกที่เป็นโอกาสสุดท้ายของกรีซนะครับโดยการยอมลดมูลค่าพันธบัตรของกรีซก็คือหั่นหนี้กรีซลงอีก 100,000 ล้านยูโรป้องกันกรีซหลุดออกจากยูโรโซนตอนนี้ผมเข้าใจถูกต้องนะฮะ
ความจริงกรีกนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ส่วนที่สำคัญจริงๆนะจะเป็นเรื่องของสเปน
ครับ
คือตอนนี้มันมีสองเรื่องเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
กรีกเองอยู่ในสภาพที่จะรักษาคำมั่นสัญญาที่ทำไว้ไม่ได้
ครับ
เพราะนี้ก็มีสองทางก็คือหนึ่ง เคี่ยวกับกรีก ก็คือว่าถ้าหากทำไม่ได้ก็ไม่ต้อง รับเงินงวดต่อไป
ครับ
แต่ประเภทนี้ก็คือผ่อนปลน
ครับ
นะครับเพราะว่ากรีกเองก็มีความรู้สึกอยากจะมาเจรจาใหม่
ครับ
นะฮะแต่ตัวที่สำคัญคือเรื่องของสเปนครับเพราะว่าสเปนนี่นะครับกับอิตาลีเนี่ยนะเป็นอันดับ4และ5ของสหภาพยุโรป
ครับ ครับ
3และ4ในเขตยูโรโซน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อประมาณ5
ฮะ
อาทิตย์ที่แล้วหุ้นต่างๆก็ถล่มทลายติดลบลงมานะ
ครับ
จนกระทั่งตัว ECB ออกมาแถลงการเมื่อประมาณสัก ก่อนปลายสัปดาห์
ครับ
นะครับวันพุธหรือพฤหัสนะครับมาแถลงว่ายังไงยังไง เขาจะต้องมีมาตรการในการช่วย ไม่ให้เงินยูโรพัง
ครับ
ซึ่งในกรณีนี้ก็คือช่วยประเทศที่กำลังมีปัญหาคือสเปนกับ อิตาลีเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าอย่างนี้พอหลังจากที่พูดปั๊บหุ้นของยุโรปสเปนเองขึ้นมาสูงสุดในรอบตั้งแต่ 1993 ในวันเดียวนะฮะ
ครับ
ตลาดหุ้น EBEX ของเขาเนี่ยขึ้นมาถึง 6% แล้วก็ขึ้นต่อเนื่องจนถึงวันนี้ด้วยซ้ำนะฮะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อธิบายว่าภายในไม่ช้าเนี่ยเพราะว่าจะมีการประชุมวันที่2ประชุมสุดยอดนะฮะวันที่2ที่จะถึงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเข้าใจว่า ECB คงมีลูกเล่นซึ่งก็เหลืออยู่ไม่มากนะฮะ
ครับ
ลูกเล่นอันที่1นะฮะ ก็คงจะมีการ ผสมผสาน ตัวเล่นนะครับหนึ่งนะฮะ
ครับ
ตัวเขาเองสามารถออกพันธบัตร โทษนะออกเงินยูโรโดยไม่อั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะทำยังไงครับ เขาก็คงจะไปซื้อ สิ่งที่เขาเคยทำแล้วก็หยุดทำไปประมาณ 20 สัปดาห์แล้ว
ครับ
ก็คือไปซื้อพันธบัตรของสเปนและอิตาลี
ครับ
เพื่อกดไอตัวผลตอบแทนพันธบัตรของสเปนให้ลดลง
อืม
อิตาลีลดลงเพราะว่าที่ผ่านไปเนี่ยอันตรายมากของสเปนขึ้นมาสูงสุดในประวัติการคือ
ครับ
ร้อยละ 7.5 ผลตอบแทน
ครับ
สูงกว่าพันธบัตรของเยอรมันนะฮะเกือบจะ
ครับ
6% นะฮะ
อืม
อิตาลีก็ขึ้นมาถึง 6 6.7 6.8 เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะฮะก็เลยทำให้พอประกาศแค่นั้นเองอ่ะผลตอบแทนพันธบัตรของสเปนก็ลดลงเหลือ
ครับ
6.8 6.9 นะลดลงตั้ง700
ครับ
basis point
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะฮะก็คงจะมีลูกเล่นอันที่หนึ่งก็คือว่าจะเข้าไปซื้ออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
หลังจากที่ไม่อยากจะทำที่ไม่อยากทำเพราะว่าของเขาจะใช้กรณีจำเป็นมากๆเท่านั้นเองเพราะเขาไม่มีหน้าที่ที่จะมาช่วยประเทศต่างๆการกดอันนี้นะครับนะฮะก็จะทำให้อีกตัวหนึ่งที่คาดว่าจะใช้ก็คือใช้เงินกองทุนที่มีอยู่
อืม ครับ ครับ
กองทุน ESFF ที่ 440,000 ขณะนี้ผมเข้าใจว่าคง
ครับ
<coughs> ใช้ประมาณ 200,000 กว่าเหลือ 200,000 กว่าเพราะว่าใช้ไปช่วยกรีกช่วยไอร์แลนด์กับช่วยโปรตุเกสแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเงินจำนวนนี้ก็คงจะเข้าไปซื้อพันธบัตร ในตลาดแรกออก คุณนึกออกไหมตลาดรองกับตลาดแรกตลาดแรกก็คือพันธบัตรที่ออก
ครับ อืม
โดยรัฐบาล
ครับ
แล้วถึงกำหนดเดือนนึงอาจจะต้องไป ออกครั้งสองครั้งก็คือเอาธนบัตรเก่าแล้วก็มา ออกพันธบัตรใหม่ขาย
ครับ
ทีนี้ถ้าตลาดรองคือตลาดขึ้นมาถึง 78 เวลาคุณออกพันธบัตรใหม่ก็จะแพงเป็น 78 มันก็ตายใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการใช้หลายวิธีหนึ่งไปลดในตลาดรองลงพอตลาดรองลงปั๊บไอ้ตลาดใหม่ซึ่งสมมติว่าถึงกำหนดออกปั๊บจะลงได้อีกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
อืม
ESFF จะเข้าไปช่วยซื้อ
ครับ
เพื่อให้ดอกเบี้ยลดลงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าลูกเล่นของ
ครับ
ECB นะผมเข้าใจว่ายังเก่งก็มีแค่นี้บวกอีกอันหนึ่ง อนุญาตปล่อยสินเชื่อให้กับทางธนาคารพาณิชย์มากขึ้น
ครับ
นะครับกับสุดท้ายก็คือลดดอกเบี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเข้าใจว่าลูกเล่นของ ECB จะเหลือประมาณ4เรื่องครับที่ผมได้บรรยายไปครับ
ครับทั้งหมดนี้ครับอาจารย์ครับ
ซึ่งก็ ช่วยทำให้ตลาดหุ้นดีขึ้นบ้างฮะ
ครับซึ่งทั้งหมดนี้สามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าทำให้นักลงทุนใจชื้น
ไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ครับ จะเป็นการช่วยชั่วคราว
<laughs> ครับ
นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
สถานการณ์นะฮะ
ครับ
จะสามารถดีขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อสเปนกับประเทศต่างๆพยุงสถานการณ์ โดยไม่ทำให้เงินยูโรพัง
ครับ
จนกระทั่งข้อตกลง นะครับที่ทำขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคม แล้วก็มา fine-tuning 28 29 เดือนมิถุนา ผ่านสภาทั้งหมด ไม่ต้อง 25 ประเทศ17 ประเทศที่อยู่ในยูโรโซนก็โอเคละ
ครับ
เพราะอังกฤษกับเช็กโกไม่ได้อยู่ในนั้น
ครับ
ซึ่งกรณีนี้ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 6 เดือนถึง 1 ปี
อืม
และก่อนจะถึงจุดนั้น กลางเดือนหน้าไอ้กลางเดือนกันยา
ครับ
ต้องรอดูถ้าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย ก็คือรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมัน
ของเยอรมันครับ
จะมาลงความเห็นว่าที่เยอรมันไปให้ความช่วยเหลือ
ครับ
ในข้อตกลง 28 29 เช่นบอกว่าหนึ่งนะฮะจะสามารถหนึ่งนะจะเข้าไปช่วยเหลือ ประเทศที่มีปัญหาด้วยการไปซื้อพันธบัตรในตลาดรอง ซึ่งตามกฎแล้วมันทำไม่ได้
ครับ
นะสองไปช่วยเหลือธนาคารของสเปนหรืออิตาลีนะครับในลักษณะที่ไม่ถือว่าเป็นหนี้ของรัฐ ซึ่งเรื่องนี้ต้องมีการตีความจากรัฐธรรมนูญถ้าเกิดว่ารัฐธรรมนูญ no ปัญหาเยอะละ
ครับ
แต่ถ้า yes ก็ต้องรออีกว่าอีกหลายหลายประเทศผ่านหรือเปล่า เพราะถ้าผ่านไปถึงตรงนั้นนะฮะ
อืม ครับ
ผมคิดว่าพอที่จะ คิดว่าสถานการณ์อาจจะเริ่มพอที่จะเห็นแสงสว่างบ้าง แต่ก็ยังไม่จบเพราะว่าการที่จะผ่านตรงนั้นก็ต้องรอว่าสเปนซึ่งว่างงานตอนนี้เกือบจะ
ครับ
25%แล้ว
ครับ
รับความช่วยเหลือนั้นแม้จะได้ผ่อนปลนประชาชน ของประเทศของสเปนทนไหวไหม
อืม
รัฐต่างๆนะสามารถบริหาร การคลังด้วยวิธีการรัดเข็มขัดทนไหวไหม
ครับ
กรีกทนไหวไหม
อืม
เพราะถ้าทนไม่ไหวปั๊บนะไม่สามารถรักษาไอ้ความวินัยทางการคลังได้ สัญญาที่จะมีการลดไอ้หนี้สาธารณะกับการขาดดุลงบประมาณ
ครับ
แม้ว่าจะได้ยืดในสเปนเนี่ยยืดไปจนถึงอีก1 ปีแล้วก็ตาม
ครับ
ก็แสดงว่ารักษาไม่ได้
อืม
พอรักษาไม่ได้ก็ต้องมีการเจรจาใหม่
ครับ
ถามว่าอีกประเทศต่างๆ ยอมไหม
อืม
นึกภาพออกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องคาราคาซังไปอีก
ครับ
หลายเดือนครับ
อืมครับลักษณะของการที่มีบทวิเคราะห์ของทาง Citigroup ออกมาบอกว่ากรีซเองเนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะออกจากยูโรโซนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันอาจจะสะท้อนถึงว่ามาตรการในการรัดเข็มขัดจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
นักเศรษฐศาสตร์หลายคนนะรวมทั้งพอล ครุกแมน
ครับ
ก็มีความเห็นอย่างนั้น
ครับ
เขาคิดว่ามาตรการวันนี้มันไม่ควรจะรัดเข็มขัดแล้ว
ครับ
ควรจะกระตุ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องต่างฝ่ายต่างดูกันนะฮะเพราะหลายฝ่ายก็มีการโจมตีเยอรมันในทำนองว่าอะไรว่าแก้ไขแบบนี้มันต้องแก้ไขอีกทางหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะถ้าบอกเป็นแบบนี้อาจจะถึงกำหนดอันหนึ่ง
ครับ
นะที่คนหลายคนก็มีความรู้สึกละนักวิชาการจำนวนเยอะเลยมองเลยว่ากรีกคงจะไม่รอดถึงจุดหนึ่งคงต้องสลัดตัวเองออกจากยูโรซึ่งอันในส่วนนี้ผมก็เห็นด้วย
ครับ ครับ
ว่าโอกาสที่จะเกิดตรงนั้นมีอยู่ พอสมควรครับ
ครับแต่คง
นะแต่ขณะเดียวกันผมก็ไม่อยากให้เรานะ
ครับ
มีความรู้สึกไปมองโลกในแง่ร้ายจนถึงสุดๆเพราะว่าต้องยอมรับว่ากรีกแม้จะเป็นประเทศเล็กไม่สำคัญ
ครับ ครับ
แต่ผลที่เขากลัวคือว่ากรีกจะมี contagion ถ้าออกปั๊บนะฮะจะไปกระทบกับสเปนหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่รัฐบาลในยูโรพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้ประเทศเล็กซึ่งดูโดยผิวเผินแล้วมันไม่กระทบมากมายเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่ามันมีส่งผลที่อาจจะเกิดผลข้างเคียงตัวนี้ต่างหากที่คนกลัวกันครับ
ครับ ครับ วันนี้เองเนี่ยนะครับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะครับ คุณไกเนอร์นี่ก็จะเดินทางไปพบปะหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเยอรมนีนะครับอาจารย์คิดว่าเราจะมีความหวังจากการพบปะพูดคุยกันในครั้งนี้ไหมครับ
คุณครับ อเมริกาได้พยายามบีบพยายามขอร้องพยายามผลักดัน
ครับ ครับ
ให้ทางเยอรมันผ่อนปลนในเรื่องนี้
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่เพราะเยอรมันที่เขาไม่ผ่อนปลนเพราะว่าหนึ่งเขากลัวติดคุกนะครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญของเขา
ครับ
สองเขาก็ต้องรักษาฐานเสียงเขาอะ หนึ่งฐานเสียงมีสองเรื่องครับ
อืม
เยอรมันเองมีรัฐธรรมนูญปี 1949 เป็นรัฐธรรมนูญที่ถูก impose โดยผู้ชนะคืออังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมัน
ครับ
และสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการ impose ก็คือป้องกันไม่ให้มีฮิตเลอร์กลับมา
ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งในเงื่อนไขนั้นก็คือจัดทำระบบเป็นสหพันธรัฐ
ครับ
นะฮะสหพันธรัฐนั้นก็กลายมาเป็นเหมือนกับวุฒิสมาชิกของเราอ่ะ
ครับ
มีอำนาจในการที่จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยในเรื่องมาตรการที่นายแมคเกลทำ
ครับ
เพราะในกรณีเขาจะต้องขอ มติเห็นด้วยจาก เสียงข้างมาก2 ใน 3ของ ประเทศนี้ของกลุ่มประเทศพวกนี้ซึ่งรวมกันอยู่ในสภาซึ่งถ้าเป็นที่อื่นเรียกว่าวุฒิสมาชิกแต่ของเขาเรียกบุนเดสรัฐ
ครับ ครับ
นะครับและในบุนเดสรัฐนะฮะ600 กว่าคนเขาก็ต้องพยายามรักษาฐานเสียงว่าสนับสนุนหรือไม่ ยิ่งกว่านั้นเขาต้องมาดูว่าประชาชนจะว่าไหม
อืม ครับ
ที่อยู่ดีๆเอาเงินภาษีของเยอรมันไปช่วยประเทศที่มันเกิดมีปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเองก็ต้องยอมรับยิ่งกว่านั้นรัฐธรรมนูญ 1949 นะครับ
ครับ
ก็มีการบังคับไม่ใช่รัฐธรรมนูญการที่เยอรมันเข้าสู่เงินสกุลยูโรทางศาลรัฐธรรมนูญที่เมืองคาลรูเฮอร์ก็มีการกำหนดว่าจะต้องมีการกำหนดเข้มข้นเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของดอยช์มาร์กไว้เพราะยูโรจะต้องไม่ใช่เป็นยูโรที่อ่อนแอเพราะฉะนั้นห้ามไปช่วยเหลือประเทศที่มันทำให้ยูโรมันพัง
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีจะไม่เข้าไปช่วยเหลือ bail out ช่วยเหลือประเทศที่มันพังเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่ทำให้แมคเกลต้องคิดหนักไปช่วยกรีกช่วยสเปนช่วยได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นจึงต้องให้กับรัฐธรรมนูญตีความอีกครั้งหนึ่งว่าข้อตกลงที่จะไปช่วยแบบนี้ถือว่าเป็นลักษณะกรอบของการ bail out หรือไม่ครับ
ครับ นะฮะ
เพราะจะมีปัญหาเยอะมันไม่ใช่อยู่ดีๆมองรูปเดียวมีหลายเรื่องที่มันกระทบกันครับ
ใน ครับนะฮะตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเป็นลูกโซ่ก็มี การขอความช่วยเหลือนะครับจาก
ของกรีก
รัฐต่างๆของสเปนด้วยนะฮะ
อ๋อสเปนอันนั้นจะเป็นอย่างนี้สเปนก็เป็นลักษณะกึ่งสหพันธรัฐ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐต่างๆนะฮะก็จะมีงบประมาณของตัวเองมีภาษาของตัวเองมีรัฐสภาตัวเองมีรัฐบาลตัวเอง
ครับ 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 ฮะ
นะครับรัฐบาลบางแห่งก็เรียกว่าประธานาธิบดีด้วยซ้ำแต่จริงๆก็คือ
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าการรัดเข็มขัดนั้นรัฐบาลกลางนะฮะจะต้องขอความร่วมมือกับ
ครับ
พวกเรียกสหพันธรัฐ ที่สหพันธรัฐหลายแห่งกำลังเจ๊งเช่นอันแรกเลยบาเลนเซีย
ครับ ครับ
มูเซีย
ครับ
นะครับแล้วก็จะตามมาหลายแห่งเช่นบาร์เซโลนาก็คือกาตาลูญา
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ก็จะมีปัญหาว่า ทาง ด้าน EU บังคับให้รัดเข็มขัด
ครับ
ไอ้ รัฐบาลกลางรัดปั๊บ ไปบอกท้องถิ่นท้องถิ่นรับไม่ไหว
ครับ
รัฐบาลกลางก็จะเจอปัญหาอันนี้เป็นข้อปัญหาปฏิบัติที่จะทำให้การแม้กระทั่งตกลงกันแล้วจะปฏิบัติตามข้อตกลงก็จะมีปัญหาในเชิงของที่เกิดจากโครงสร้างของระบบการเมืองในสเปนด้วยครับ
ครับ อืม ครับ งั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้รับการแก้ไขกันง่ายๆ
ใช่เลย
จน นักวิชาการหลายคนบอกว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะ perfect storm อาจารย์
<laughs>
อธิบายความหมายของ perfect storm หน่อยได้ไหมครับมันจะถึงยังไงฮะ
หมายถึงว่าเงินยูโรพัง
ครับ
ถ้าหากว่าตอนนี้มันเดือนกรกฎาคมใช่ไหม
พังเลยฮะ ครับ
กว่าจะรู้อะไรจริงๆถ้าเร็วหน่อย อาจจะเป็นไตรมาสที่4ช้าหน่อยก็เป็นปีหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเงินยูโรพังนะครับ
ครับ
เนื่องจากสเปน พังลากไปที่อิตาลีก็พังหมดนะครับ
ครับ
นะถ้าเกิดอย่างนั้นนะฮะแต่ขณะนี้ผมก็ยังบอกว่าอย่าเพิ่งไปมองโลกในด้านใดด้านหนึ่งจนเลวร้ายเกินไปเพียงแต่รู้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายลง
อืม ครับ ครับ อืม
นะแต่ถึงกับระเบิดหรือไม่ผมคิดว่าน่าสนใจน่าติดตามเพราะของเขาก็มีกระสุนมีลูกเล่น สู้กันมา2 ปีกว่าก็ยังไม่จบแล้วฮะ
ครับ อืมครับในส่วนของอเมริกาเองนะครับก็มีหลายรัฐเหมือนกันที่ไป <laughs> ยื่นเรื่องขอล้มละลายเนี่ยครับมันยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ก็ตอนนี้ก็เหมือนกันครับในของอเมริกาเอง
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเศรษฐกิจก็อ่อนแอลง
ครับ
ปลายปีนี้ตามข้อตกลงนะปีหน้าก็คือ1ต้องพยายามที่จะทำให้ตัวงบประมาณเนี่ยฮะมันสมดุล
ครับ
นะครับค่อยๆสมดุลขึ้นในอนาคต
ครับ
แล้วก็ข้อ2จะต้องมีการเก็บภาษีมากขึ้นคนก็มองว่าถ้างั้นอัตราการเติบโตของอเมริกาก็คงจะมีปัญหาอีกที่หนึ่ง
ครับ
นะเพราะแต่ละประเทศมันจะมีปัญหาอย่างนี้ทั้งนั้น
อืม
จีนเองนะฮะอัตราขยายตัว2ไตรมาสที่ผ่านมา 7% กว่า
ครับ
ก็ต่ำที่สุดในรอบหลายต่อหลายปี
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่า พึ่งพาส่งออก 30% ใน 30% นั้นพึ่งพาสหภาพยุโรปมากที่สุดเพราะฉะนั้นสหภาพยุโรปมีปัญหา
อืม ครับ
มันก็ส่งผลกระทบต่อจีนต่ออินเดียต่อบราซิลหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
อืม ครับนะฮะ GDP ของอเมริกาที่โต 1.5% นี่มันมีนัยยะทางบวกหรือทางลบยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆเขาวาดภาพไว้นะฮะใน IMF เนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้ 2%
ครับ
เพราะถ้า 1.5 เนี่ยหมายความว่าต่ำกว่าที่เขาคาดเอาไว้ครับ
ครับ
ครับ
งั้นอย่างนั้นแปลว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการที่ทาง เบอร์นันเก้เองจะออก QE 3ฮะ
อันนี้ก็คือตัวแปรที่เขาคิดเพราะว่าขณะนี้ยังอ่อนแออยู่เขาก็ใช้วิธีคงดอกเบี้ยให้ต่ำต่อไปกับ2ยังมีลูกเล่น
ครับ
ไว้ประกาศใช้ถ้าจำเป็นคือเรื่องของ QE 3ครับ
ครับ นะฮะถ้าอย่างนั้นนี่ก็คงจะ ดูเหมือนว่าสหรัฐเองก็ดูคงจะช่วยอะไรมากไม่ได้ในสถานการณ์ขนาดนี้เนี่ยนะ
ตัวเขาเองยังไม่รู้จะรอดหรือไม่รอด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีไม่มีประเทศไหนช่วยได้ยกเว้นยุโรปช่วยตัวเองครับ
ครับ ครับ ครับสำหรับประเทศไทยเองครับอาจารย์ครับตอนนี้ก็มีทางรัฐบาลเองเขาก็บอกเขาก็ตั้งวอลลุ่มในการที่จะดูแลติดตามสถานการณ์มีการดูแลค่าเงินอย่างใกล้ชิดนะฮะแล้วก็พยายามหาตลาดใหม่ๆทดแทนยุโรปจริงๆแล้วมาตรการที่รัฐบาลเขาได้จัดทำมานี่มันเพียงพอต่อการรับมือไหม
คนครับหาตลาดใหม่ๆนะฮะ
ครับ
รัฐบาลไม่ต้องทำแล้วครับเอกชนก็เป็นคนหาเอง
ครับ ครับ
ถ้ามาบอกรัฐบาลว่าเขากำลังทำอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
เพราะในกรณีฮะเป็นเรื่องที่รัฐเอกชนก็ไม่ได้ทำอะไรหนีตายมานานแล้ว
ครับ
พอมีอาเซียนบวก3บวก6จีนก็ขยายอันนี้โดยอัตโนมัติเลยครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คงจะเขาก็ทำอยู่แล้วครับ
อืม
นะครับกับข้อ2ก็คือถ้าไม่มี perfect storm นะฮะ
ครับ
นะอัตราการเติบโตของเราก็ยังใช้ได้อยู่
ครับ
ถ้ามี perfect storm เมื่อไหร่
ครับ
หมายถึงเงินยูโรพัง สิ่งที่รัฐบาลทำไว้จับนะที่แค่นี้ยัง
อืม
นะทำได้แค่ไหนครับ ทำให้ความเลวร้ายมันสุดๆก็คือเลวร้ายลง
ครับ
เพียงแต่ไม่สุดๆเท่านั้นเองเพราะว่าจริงๆแล้วนะฮะถ้าเกิดกระทบส่วนหนึ่งที่มันช่วยเราคือไม่สุดๆก็เพราะว่าหนึ่งเรายังมีอัตราดอกเบี้ย
อืม
นะ 3% ยังมีลูกเล่นทางการเงิน
ครับ
สองเรื่องของอะไรนะการขาดดุลก็ประมาณขาดดุล มีหนี้สาธารณะก็ยังไม่มากพอมีลูกเล่นได้บ้าง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดมีปัญหาปั๊บอย่าลืมว่าโครงสร้างของเราพึ่งพาการส่งออก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าหากว่า perfect storm ส่งออกเราอย่าว่าไป15เลยครับไอ้ที่ทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่าตอนนี้15บอกได้เลยครับอย่างบางแห่งก็บอกเหลือ7 เพราะว่าถ้าคุณจะเหลือ7เนี่ยครับหมายถึงครึ่งปีหลังนะฮะคุณจะต้องได้
ครับ
15%
อืม
เพราะว่าครึ่งปีแรกมันติดลบ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่แปลกใจเลยถึงจุดๆนั้นอาจจะต่ำกว่า7ด้วยซ้ำนะครับแต่เนื่องจากว่าประเทศต่างๆมันยังไม่ถึงกับล้มนะฮะเพราะเรายังประคองได้จากไอ้งบประมาณจากเรื่องของไอ้ตัวเอกชนแต่ถ้า
ครับ ครับ อืม ครับ
perfect storm นะครับยุโรปเนี่ยติดลบเยอะ
อืม
อเมริกาจะไม่ได้บวกแล้วครับติดลบ
ครับ
จีนเองอาจจะไม่ติดลบเพราะว่าต้องเอาเงินสำรองมาใช้เยอะ
ครับ
หลายประเทศติดลบอาเซียนของเรา จำได้ไหมตอนเกิด subprime
ครับ
สิงคโปร์ติดลบเยอะมากของเราเนี่ยเติมไตรมาสแรกๆส่งออกติดลบถึง3
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะเพิ่งจะมาดีตอนท้ายๆในปี
อืม
2000ก่อนหน้านี้2ปีนะครับ
ครับ
วันปีนั้นเราติดลบนะฮะส่งออกติดลบ10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
GDP ติดลบประมาณ 2%
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด perfect storm นะฮะผมจะไม่แปลกใจเลย
ครับ
GDP เราอาจจะกลับมาติดลบได้
อืม
ในกรณีที่ร้ายแรงแต่ผมไม่ได้พูดว่าเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับ
เพียงแต่ตัวแปรตัวนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องบอกเพียงแต่ก็ต้องมาดูต่อไปเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่งนั่นเองครับ
ครับในลักษณะของการเกิด perfect storm การจัดการกับ ทรัพย์สินของเราที่มีอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเงินสดทองคำอาจารย์ว่าควรจะทำอะไรกับพวกนี้นี่ฮะ
บอกได้ครับ ทุกตัวนะฮะ
ครับ
จะลงมาเยอะ
ครับ
ยกเว้นทองคำเพราะทองคำลงมาถึงจุดหนึ่งคนจะมีความรู้สึกแล้วจะเล่นอะไร
ครับ
ตอนลงมาถึงจุดหนึ่งก็เด้งขึ้น
ครับ
นะฮะทุกตัวนะเพราะว่าทุกคนจะต้อง ขายทุกอย่างที่ขวางหน้าเพื่อที่จะรักษาสภาพคล่อง
ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็เป็นส่งผลกระทบ ตามขึ้นมา
อืม
นะแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่ต้องพูดถึง perfect storm นะฮะเพียงแต่ก็เครื่อง
ครับ
factor in ฟังรับเข้าไปเรื่องที่ต้องเอาไปคิดถึงกันแล้วกัน
ครับ
นะแต่ขณะนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่เราต้องติดตามต่อไปเท่านั้นเองครับ
อืม ครับถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงก็คงจะต้องขอคำแนะนำจากอาจารย์ใหม่นะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ได้ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ ระหว่างประเทศนะครับอาจารย์ก็มองว่าก็ยังเร็วไปนะครับในการที่จะฟันธงว่าเหตุการณ์จะเลวร้ายสุดๆถึงขั้นไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เลวร้ายแน่นอนนะครับแล้วก็มาตรการในการที่จะช่วยเหลือดูแลของทาง ECB เองนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของการที่มี กองทุนรักษาเสถียรภาพการเงินระหว่างประเทศของยุโรปเองหรือ ESM นะครับในการที่จะเข้าไปซื้อพันธบัตรนะครับทำให้อัตราผลตอบแทนลดลงนะครับหรือแม้กระทั่งการใช้มาตรการทางการเงินการคลังต่างๆเนี่ยก็เหลือลูกเล่นอีกไม่มากแล้วนะครับก็คงจะต้องน่าติดตามนะครับว่าหลังจากนี้ความร่วมมือที่เกิดขึ้นระหว่างอเมริกาเองกับทาง EU เองนะครับรวมถึงประเทศมหาอำนาจอื่นๆอย่างจีนเองจะสามารถกอบกู้วิกฤตในครั้งนี้ได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจนะครับในช่วงนี้พักกันสักครู่กันครับ